นี้เราก็มาอยู่กับรถเก๋งอีโคคาร์นะครับ4ประตูปราดเปรียวเล็กกระทัดรัดขับในเมืองก็ขับได้นะครับ ในส่วนของออปชั่นผมบอกเลยว่าครบครันนะครับ บอกเลยว่ามือหนึ่งเนี่ยราคา 500,000 กว่าบาทนะครับ อยู่กับเราราคา 289,000 บาท ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมปืนสตาร์คาร์รถมือ2ปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถเก๋งอีโคคาร์นะครับ4ประตู เป็นตัวที่บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ กับเจ้า Mitsubishi Attrage 1.2 GLX นะครับ เป็นปี 2018 นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับโฉมหน้าสวยๆอย่างนี้ครับ เส้นสายอะไรบอกเลยว่าดูดีมากๆ และคันนี้มาแบบคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ เพราะว่าคันนี้มาในราคาค่าตัวเพียงแค่ 289,000 บาทนะครับผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทนะครับ ปกติราคาป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ 500,000 กว่าๆเลยนะครับ ถูกลงมาเกือบ 200,000 เลยนะครับ บอกเลยว่าประหยัดมากๆนะครับนะ ประหยัดเงินไปเยอะเลยนะครับ มาพร้อมกับออปชันที่เรียกได้ว่าเน้นใช้งานสุดๆนะครับ ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไป แต่จะมีอะไรเดี๋ยวผมจะพารีวิวรอบคันก่อนนะครับ รีวิวรอบคันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเครื่องยนต์แล้วก็ออปชันภายในนะครับ โอเค ไปกันเลย มาดูกันในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับ นี่เลยกระจังหน้าของเขานะครับ จะเป็นสีดำแบบ honey grille นะครับ มาพร้อมกับโลโก้โครเมียมนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าดูสวยหรูหราแบบมีสไตล์มากๆเลยนะครับ นี่ จะเห็นได้เลยว่ากระจังหน้าเขาดีไซน์สวยมากๆนะครับ เส้นสายทุกอย่างนะครับ นี่ที่ยิงมานะครับ ก็คือจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่สวยมากๆนะครับ ดูมีที่มาที่ไปเลยนะฮะ <laughs> ต่อมานะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นแบบ multi reflector นะครับ หลอดข้างในก็จะเป็นฮาโลเจนนะครับ บอกเลยว่าการกระจายแสงดีนะครับ ไม่แสบตาผู้ขับขี่หรือเพื่อนร่วมทางเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ไฟ daytime running light นะครับ แอบอยู่ตรงนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ นี่ ฝนตกหมอกจัดบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ดีมากๆนะครับ ดีมากๆครับ กับตัวนี้ให้มาด้วย มาต่อกันเลยนะครับ นี่เลยมาเริ่มกันที่ล้อก่อนนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับ เราให้มาด้วยนะครับ รถเดิมๆเนี่ยปกติไม่ได้ให้มานะครับ เราให้มาด้วย บอกเลยว่าสวยนะครับนะ ก็จะมีไฟเลี้ยวข้างตัวรถนะครับ ตรงนี้เห็นชัดๆเลยนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไม่มีใครไม่เห็นแน่นอน ตรงนี้ก็จะเป็น กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้ว เดี๋ยวพอเราไปรีวิวภายในเนี่ย เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่ามันปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ไม่ได้หลอกแน่นอน เอาละครับ หลังจากที่เรารีวิวด้านข้างไปแล้ว เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ จะเห็นได้ว่าดีไซน์ด้านหลังเนี่ยไม่ได้แพ้ด้านหน้าเลยแม้แต่น้อยนะครับ นี่มีความหรูหราเหมือนกัน ให้โครเมียมเป็นเส้นตรงนี้มานะครับ นี่แล้วก็มีโลโก้นะครับ เบสชื่อของเขายังอยู่นะครับ ไม่ได้หลุดหายไปไหนแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ2จุดนะครับ ถอยได้อย่างมั่นใจกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วลงมาก็จะเป็นท่อแต่งนะครับ อันนี้มีท่อแต่งมาให้แล้วหรือส่วนตัวเนี่ยผมขับมาแล้วคันนี้แอบลองขับมานิดหน่อย ก็คือไม่ได้ดังนะครับ เสียงกำลังแบบเพราะๆกำลังพอดี ไม่ได้หนวกหูแน่นอนนะครับคันนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเห็นได้ว่าเป็นรูกุญแจนะครับ สามารถเปิดจากโดยใช้กุญแจนะครับ ตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเปิดจากข้างในรถก็ได้นะครับ ส่วนกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ นี่ โดยเรานะครับสามารถใช้กุญแจไขตรงนี้เพื่อเปิดได้นะครับ นี่บอกเลยว่าเสียบเข้าไปปุ๊บเด้งปั๊บนะครับ ไม่ต้องแบบมีหน่วงกันเลย เราก็จะเห็นได้ว่าภายในนะครับเป็นรถอีโคคาร์4ประตูนะครับ แต่ก็ยังเก็บของได้อีกเยอะเลยนะครับ นี่พื้นที่ใช้สอยได้ดีนะครับ จะเก็บของจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็ทำได้นะครับ ใช้ได้ใช้ดีใช้ได้ทุกวันนะครับคันนี้ปราดเปรียวเล็กกระทัดรัดขับในเมืองก็ขับได้นะครับ โอเค หลังจากที่เราดูตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของโซนภายในห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเขาจะนั่งสบายมั่งหรือเปล่านะครับ เราลองไปดูกันเลย โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมจะมานั่งในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังให้ดูนะครับ ว่าคนที่สูง 180 ประมาณผมเนี่ยนั่งข้างหลังเนี่ยอึดอัดหรือเปล่า นั่งสบายหรือเปล่านะครับ พูดกันแบบเรียวๆไปเลยมา นี่ปึ๊บ จุดแรกนะครับ สังเกตได้เลยว่า legroom ผมเหลือนะครับ เข่าเหลือนะครับ ขยับขึ้นหน้าอีกนิดนึงก็ได้เนี่ยลงมานิดนึง headroom เหลือครับ ไม่ได้กระแทกอะไรเลยนะครับ แต่ก็เวลาขึ้นลงรถเนี่ยก็น่าจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของคนที่ตัวสูงนะ ก็ตรงนี้ จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันค่อนข้างจะชนนะครับ ถ้าเกิดเราออกนอกรถไปปุ๊บเนี่ยนี่เห็นได้เลยว่าจะชนนะครับตะกี้นี้ตอนผมเข้ามาก็มีเสียวๆอยู่นิดหน่อย ก็ไม่ได้แย่นะครับ ตรงนี้อาจจะ ต้องระวังกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่ตัวสูง แล้วต่อมาก็คือ ตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยตรงนี้ก่อนผมเข้ามาจะเห็นกันนิดหน่อยแล้วก็คือมีที่ใส่แก้วน้ำกับที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่แก้วน้ำก็เป็นที่พักแขนได้นะครับสำหรับคนที่โดยสารประมาณ2คนเนี่ยก็คือพักแขนกันได้ตรงนี้เลยนะครับค่อนข้างดีนะครับ เวลาเดินทางไกลหิวน้ำก็เสียบน้ำไว้ตรงนี้ได้เลย เอาขวดน้ำมาวางไว้หยิบง่ายนะครับ โอเคเลยตรงนี้ ถ้าไม่ใช้เก็บครับ เก็บปุ๊บมีที่โดยสารเพิ่มขึ้น เดินทางขนคนสะดวกนะครับ สบาย แล้วก็ในส่วนของเรื่องการมองเห็นก็คือโอเคนะครับ ไม่ได้แคบนะครับ มุมไม่ได้แคบ ด้านหลังปกติรถอีโคคาร์4ประตูเนี่ยมุมค่อนข้างแคบนะครับ ถ้าเทียบกับ5ประตู แต่5ประตูบางคันก็นั่งลำบากเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้นั่งสบาย มุมมองดีนะครับสำหรับห้องโดยสารด้านหลัง เอาเป็นว่าผมพูดในส่วนนี้ครบแล้วก็จะไปพูดในส่วนของโซนด้านหน้าต่อนะครับ ว่าออปชันภายในรถด้านหน้าเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตอนที่นั้นก็โม้ไว้เยอะแล้วนะครับ ตอนด้านหน้าก็คือโม้ไว้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขามีอะไรมาบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูในส่วนของห้องคนขับด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ โอเคนะครับ นั่งสบายนะครับ ปรับไว้แล้วเรียบร้อยก็คือไม่ได้อึดอัดนะครับ นี่มุมมองก็คือใช้ได้นะครับ เสา A ไม่ได้บังนะครับ มุมมองกว้างใช้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทคันนี้ให้ดูกันนะครับ ว่าเลขไมล์เขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอ้ก่อนไปพูดถึงเลขไมล์ขอพูดในเรื่องของเสียงนิดนึงนะครับ คันนี้เปลี่ยนท่อมาแล้ว เสียงทุ้มนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ กำลังดีเลย เสียงค่อนข้างดีนะครับ ดีมากๆ ไม่ได้หนวกหูนะครับ มาต่อที่เลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 43,688 กิโลเมตรนะครับ ไม่ได้เยอะเลยนะครับ กับรถการใช้งานอยู่แค่ 4 ปีนะครับ ปีละหมื่นนิดๆนะครับกำลังโอเคเลย แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ นี่บอกได้เลยว่าสวยนะครับ ดีไซน์สวยมากนี่เป็นทรงนี้เลยนะครับ เป็นฟืบมา แล้วก็ ต่อมาก็จะมีปุ่ม multifunction นะครับ เป็นต่อบลูทูธได้ มีรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นะครับ พูด speak ก็มี เพิ่มเสียงลดเสียงก็มีนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ โหมดเพลง CD วิทยุนะครับกอเพลงซ้ายขวาได้เหมือนกันตรงนี้มีมาให้นะครับ โอเคเลย ไม่ต้องไปยุ่งในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะครับ ไหนๆก็พูดถึงจอแล้วนะครับ จอนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับ เป็นจอที่มีในส่วนของ CD วิทยุ MP3 แล้วก็จะเป็นต่อ USB นะครับ iPod ได้ มีช่องเสียบ USB นะครับ แล้วก็ AUX มาให้ด้วย บอกเลยว่าครบๆแล้วนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงที่เป็นจอทัชสกรีนมาให้นะครับ ลงมาก็จะเป็นแอร์นะครับ แอร์นะครับเป็นแบบ manual ปรับได้ดั่งใจเลยนะครับในเรื่องของความเย็นนะครับ ปรับให้เป่าขาได้นะครับ เป่าหน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีช่องนะครับ ช่องเสียบไฟนะครับ power outlet นะครับ 12 โวลต์นะครับ 120 วัตต์เป็นเนี่ยช่องเสียบไฟชาร์จไฟชาร์จกล้องอะไรก็ได้นะครับ โอเคเลย ตรงนี้โอเคเลยจะชาร์จมือถือก็ชาร์จได้นะครับ ต่อมาจะเห็นได้ว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ที่แบบว่าเป็นเกียร์ CVT คันนี้ดีเลยนะครับ บอกเลยว่าเข้าเกียร์ลื่นไหลแน่นอนนะครับ การเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์ของเขาค่อนข้างดีนะครับ ลื่นแน่นอนเพราะเป็นเกียร์ CVT แล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของโหมด S มาด้วยนะครับ โหมด DS หรือโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับ จะ change เกียร์ในรอบที่สูงขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพิ่มความ เรียกว่าไงจี๊ดจ๊าดขึ้นมานิดนึงครับรอบเครื่องเขาจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีในโหมดของ L นะครับ ขึ้นเขาลงเขานะครับ สบายนะครับ คันนี้ขึ้นได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่า เอ้ย ลงเขาไม่มีแรงหน่วงนะครับ กลัวรถจะเร็วเกินไปเบรกเอาไม่อยู่ คันนี้มีหน่วงเครื่องมาให้แน่นอนนะครับ ขึ้นเขาลงเขาสบาย ถัดมานะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ในส่วนของปรับกระจกไฟฟ้านะครับ มีปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ต้องมีแน่นอนครับข้างๆ traction control นะครับ ตรงนี้ก็คือเวลารถล้อหมุนไม่สัมพันธ์นะครับ หรือว่าล้อลื่นเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ช่วยได้เยอะไม่แนะนำให้ปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะครับ โอเค ในส่วนของด้านข้างนะครับ กระจกนะครับ ก็ฝั่งคนขับเนี่ยก็จะเป็นขึ้นลงออโต้นะครับขึ้นลงออโต้แล้วบอกเลยว่าสะดวกนะครับสำหรับฝั่งคนขับ ในส่วนของห้องโดยสารก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของออปชันผมบอกเลยว่า ครบครันนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในราคาค่าตัวเพียงแค่ 289,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 097-182-8943 นะครับ สามารถโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์นี้นะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า เป็นประมาณไหนนะครับ ไปดูกันเลย แล้วตะกี้นี่ผมลืมในจุดนี้นะครับ ลืมพูดไปนิดนึงนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ นี่ก็คือขอบประตูนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เรียงตัวสวยอยู่ครบแน่นอนนะครับ นี่เห็นได้เลยว่าไม่มีชนแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้เราก็กล้ารับประกันอยู่แล้วนะครับ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% อยู่แล้วนะครับเต็นท์ของเราเนี่ยรับซื้อคืนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เสร็จแล้วเราไปดูในห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ไปเลย มาต่อในส่วนเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง 3 สูบ 12 วาล์วนะครับ กับเจ้า Mitsubishi Attrage 1.2 GLX นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ขอบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ insert ให้ดูว่าตรงนี้คานหน้าเขาเนี่ยเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเพราะว่าเรากล้ารับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% เลยนะครับในส่วนฝากระโปรงนะครับ ตรงนี้ก็จะเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบนะครับ นี่ ตรงนี้ก็พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยนะครับ ว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปเลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราพาดูกันไปแล้วนะครับ กับเจ้า Mitsubishi Attrage 1.2 GLX คันนี้นะครับ ก็ขอบอกเลยว่าคันนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ ออปชันมีมาให้ข้างหลังเก็บของได้นะครับ เยอะเลย ได้แบบสบายนะครับขนของได้สำหรับสายพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ก็คือใช้ขับในเมืองได้เลยนะครับ คันนี้ใช้ได้ใช้ดีใช้ได้ทุกวันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับ เป็นเครื่อง3สูบ12 วาล์วนะครับ แล้วก็ออปชันเนี่ยค่อนข้างครบครันนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้านะครับ ครบมากๆนะครับ จากที่รีวิวไปนะครับ ทั้งหมดผมบอกเลยว่ามีเหลือเฟือเหลือใช้นะครับ ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ บอกเลยว่ากำลังดีนะครับ แล้วก็จะได้แม็กแต่งไปด้วยอีกต่างหากนะครับ คันนี้บอกเลยว่ามือหนึ่งเนี่ยราคา 500,000 กว่าบาทนะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ อยู่กับเราราคา 289,000 บาท ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ผ่อนค่อนข้างสบายเลยนะครับคันนี้ แล้วก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 097-182-8943 นะครับ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์นั้นก็ได้นะครับ เรามีคนคอยตอบอยู่ตลอดเวลานะครับ หรือจะมาดูรถตัวจริงได้ที่ จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้ว 3 แยกวัดบ่อทองนะครับ เต็นท์เราอยู่ที่ที่ผมพูดไปเลยนะครับ เปิดใน Google Map ก็เจอนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ Star Car รถยนต์มือ 2 เจอแน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะคุยไลน์ก็ทำได้นะครับ สามารถแอดไลน์ @STARCAR นะครับ Star Car สามารถแอดมาได้นะครับ เข้ามาพูดคุยกับแอดมินของเราได้นะครับ เราพร้อมให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถได้หมดเลยนะครับนี่สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับเจ้า Mitsubishi Attrage 1.2 GLX ปี 2018 สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ